นี่ไงหมื่นแล้วน้องสาว
เออแต่ถ้าเขาไปซื้อเลยเราจะเหลือแค่300
ไม่เป็นไรเรายัง
เอ้ยแค่ 137
อุ๊ยวันนี้ดวงดีเดี๋ยวเขาไปลงเมืองเลยเดี๋ยวน้องสาว
เอ้ยเอาเรื่องได้งั้นเดี๋ยวเขาขอเผาป่าอีกสักรอบก่อนแล้วจะเอาเฮ
เผาอะไรนะเผาปลา
เผาปลาปลาปลา
ปลานะโอเค
ปลาละ ฝากรดน้ำดอกไม้ได้ไหม
อ๋อได้ค่ะกดผิดตลอดไป
พี่หญิงเขารู้แล้วว่าทำไมใส่ไม่ได้ยุ้งฉางเต็มแล้วสองอันเลยใช่
เอาเหรอ ว้ายนี่เราใช้สเต็มเลยเหรอเนี่ย
เขาเก็บไว้ตรงไหนได้
เกินปูมุย
เขาเก็บตรงไหนได้
มีตรงไหนว่างเก็บเลยค่ะ สวัสดีจ้าแวะลูบหัวนิดหน่อย ไปลงเมืองแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมานะ เฮ้ยสไปเบอรี่คุ้นๆว่าจะมีหย่อนบันเดิลเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมไปแวะ
ขนแกะเรามีแล้วหย่อนบันเดิลนะ
เหรอ
ไปแล้ว
โอเคครับ
แซ่บ เปี้ยง มาแดกโจจาโคล่าก่อนค่อยไปนอนต่อไป
<laughs> ทะเลาะกับหวานใจเหรอ
ไม่ยอมตื่นอะ
<laughs> เอ๊น้องทานหวัดดี อ่ะกดผิดจ้ะ เอ้ย น้องดรอปทางลงรัวๆ เราขาดแบบพวกแร่อะไรไหม
เยอะ
เหรองั้นเขาโอเคงั้นเขาเก็บไปให้หมดเลยละกัน
ทุกแร่
<laughs> ไหนๆก็แล้ววันนี้ โอเคโอ้โหทางลงรัวๆว่ะชอบจริงๆ
ถูกใจอะใช้เลย
ถูกใจนะใช้เลยนะ การที่เราได้ไอ้ดาบ Galaxy Sword ตั้งแต่ต้นเกมนี้โคตรขี้โกงเลยอะ
จริง ทำไมกันนะเราถึงดวงดีกันขนาดนี้
<laughs> เซิร์ฟนี้ดวงดีมากจนไม่อยากทิ้งแล้วอะ
ประเด็นคือมันดวงแค่อย่างนั้นไงไอ้ดวงบุ๋งๆเราอะ
จริงแลกได้อย่างเสียอย่างนะแลกมากันกับ
จริง ขอขยะกินหน่อยครับ
ฮะ ขยะอย่างนั้นเหรอ เราเลี้ยงน้องสาวไม่ดีตรงไหนอะ น้องสาวตอบเรามา น้องสาวคุยขยะกินแล้วล่าสุด
<laughs>
เราเลี้ยงน้องสาวไม่ดีเหรอ
โอ้ไม่มีแรงกด
<laughs> โอ้ยเขาโดนผีสิงรัวๆแล้วน้องสาวไหนบอกจะไปอัพบ้านเนี่ยเขารอเงินหมื่นหายอยู่เนี่ย
อุ๊ย อ๋อเขารอพรุ่งนี้เพราะว่าเขาลืมเอาไม้มาด้วย
อ๋อโอเค ยังไม่ได้นะทางลงอะไรวะเนี่ยโอ้โอเค เคาะมาจะหมดชั้นแล้วคุณนะ
จริง
ว้า
เพาะมาตั้งแต่เช้าได้ทันหินมานิดเดียวเอง
ได้เป็นแร่อื่นแทนใช่ไหมเอ๊ะ อุ้ยแร่อะไรหน้าตาประหลาดเอ๊ะ คอออกมาได้รูบี้โบดาโด
ฮะ
คอออกมา
เดวิดบาเด้
<laughs> คอออกมาได้รูบี้ อุ๊ มีใครนะต้องการ emerald ดิฉันได้แล้วค่ะกัสปะเดี๋ยวไปหานะ ดู quest ก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ ซาชิมิเอ้าอย่าบอกนะว่ามัน quest หายแล้ว เพิ่งรับมาเมื่อวานหายเร็วจัง
เฟซวันเดียวหรือเปล่า
อ้าวสงสัยจะใช่แน่เลย หายแล้วอะ
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่ สวัสดีจ้าน้องสาวเอ้ยไม่ใช่น้องสาว <laughs> หมายถึง เจ้าพวกน้องๆขอบคุณที่เกิดมาเป็นฐานแล้วนะ
อ๋อ ตกใจ
<laughs> ลืมไปว่าน้องสาวนี้คือมีน้องสาวนี้ด้วยไง เขามาหาทองละเขาเปลี่ยนหมุดหมายละ 12 นาฬิกา sharp last day of the season check the blood blush above the playground เอ๊ะใครไปรอดิฉันอยู่แถวนั้นอีกแล้ว
<laughs> มีผู้บ่าวมายืนรอหรือเปล่า
<laughs> เป็น Secret Note อะ งงเลย อะไรเนี่ย 5 ทุ่มแล้ว เร็วจัง
หืม ไว
ไวไวมาก
ไว
ป้าชิป ไอปู ไอปู <laughs> ปูเด้งด้วย ปูเด้งไปไหนอะ ปู โอเค
ทำปูเด้งเนาะ
ปู
สงสัยแข่งกับหมูเด้ง
เออจริง เด้งแข่งกันเลยนะ ดีนะเอาโทเทมมา เฮ้อ โอ้โห ฉันเห็ดพิษ ผมเก็บ เก็บมาทำไมไม่รู้เก็บมาก่อน ถึงจะไม่ค่อยมีประโยชน์แต่เก็บมาก่อน เก็บก่อน เก็บ เฮ้ย ของเต็ม ไม่นะ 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 อันเดร อ๋อ no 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 อย่างนี้ไม่ดี โอ้ no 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 อย่างนี้สงสัยไม่ดี เกือบตายเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย เห็ดพิษเยอะมาก ชั้นเมื่อกี้นี้ แต่ว่ามีเห็ดม่วงด้วย แต่เขาเก็บมาไม่ทัน เศร้าอ่ะ
เพชรเพชรโอโอเขาขอนอนบ้านตัวเองก่อนนะ
ได้เลยครับผม ว้าย เข้าบ้าน เข้าบ้านครับ เข้าบ้าน จะให้กำลังใจต้องใช้แอคนี้แหละ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ รู้สึกเลิกลักทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ซันดี้ ออเดย์ วันนี้โชคเป็นกลาง
ขโมยเงินหมื่นแล้วนะ เขาเห็นเงินจำนวน 2,000ที่ขึ้นมาเขาสบายใจละ
เอาเลย <laughs> เอาเลย น้องแจ๊ด
นี่เอ๊ะอ๋อ
น้อง
ขออนุญาตจัดระเบียบกระเป๋าก่อน
ได้ค่ะ น้องแจ๊ดนี่เขาชอบอะไรนะ ชอบพิงเค้กไหม
ชอบเธอ
อ๋อ
เฮ้ย
บ้าน่ะ
<laughs>
เขินอย่างต่อเนื่อง
หยุดเกย์หยุดเกย์กันที
<laughs> โอ
ผู้หญิงเขาเอาอันนี้มาให้
้ อะไร อู้ โอ้โห เยอะมาก ขอบคุณมากนะ
มันอดใจไม่ไหว
เอ้ย เอเวอรีน เอเวอรีนให้คุกกี้ด้วย ขอบคุณนะ โอ้โห มีแต่คนให้ของกิน น่ารักจัง ไอ้ดาบนี้ขายได้ไหม ลองขายสิ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เก็บกล่องก็ทิ้งอย่างเดียวเลยฮะ
<laughs>
ฝากดูรา
วอย ฝากดูไลน์ เดี๋ยวเขาดูให้ได้
แต่ก็จะฝากดูสัตว์หน่อยแต่ว่าโอ๊ยไอเป็ด <laughs> นี่
<laughs> อย่าว่าน้อง
เออ
<laughs>
เขาจะเอา
ไหนดูซิ
ขนเป็ดไปใส่ bundle นะ
เฮ้ยน้องสาวจะไปใส่วันเดิลหรอ
ใช่ เดี๋ยวไปเช็คก่อนแป๊บนึงว่ามีอะไรเหลือ
น้องสาวเขาฝาก spicy
โอ้เรามีอันนี้อยู่ ได้เลยเดี๋ยวจัดการ ให้
Cause I'm too spicy for your heart อยู่ไหนวะ
โอ้ ตกปลายังไม่ work เดี๋ยวนะ
ตากล้อง
เออตกใจหมด
<laughs>
ส่องอยู่อะไรปิวเข้าตัวทรัฟเฟิลพี่อิงเราต้องซื้อหมูป้าเราซื้อหมูหรือยัง
เรามีหมูแล้ว น้องเดินเพี้ยนพ่านอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ
แต่น้องยังไม่โต
โอเค โอเคครับ เมเปิล
EP ที่แล้วเขายังบอกเลยน้องออกไปขุดคาโฟ่แล้วน้องสาวก็บอกว่าอย่าใช้แรงงานเด็กอะ
ไข่ ไม่เติบโตสินะไอตัวเล็ก
<laughs> เออยังไม่โตยังไม่โต โอเค วันนี้ลงเหมืองอีก จะไปเอาทอง นะฮะ มันไปขายดาบที่ Adventure Guild ก็ไม่ได้หรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยไปขายอะลองปะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเขาเป็นหนูทดลอง วิจัยสิ่งนี้เอง
<laughs>
<laughs>
เปียวออฟาเก้
นี่เน่ Adventure อ๋อบ่ายสองเหรอ ใครจะไปรอถึงเวลานั้นบ้าปะเนี่ย ลงเมืองก่อน ชั้น90เลยละกัน เอาแบบเดือดๆเลย มาถึงเดือดๆเลย มาถึงติดหินก่อนเลย
ห้องหนึ่งแล้วครับเก่งมากพวกเรา
เย้ ได้อะไรอ่ะ
We happy to help นะได้อะไรได้ดาว ได้ห้องนั่งเล่นซ้ายล่างอะ
ว้าว ทำไมสลามตัวนี้สีเขียววะ โอ้ กลืนกล่อง Mystery Box ไปนี่เอง ไม่น่าละตัวกี้อะ กินอะไรมันเดินมา <laughs> เดินมาชนได้เนี่ย บ้าเอ้ย เจ็บนะเนี่ย
มาบ้าน
House your house โอ้
เงินหมื่นหายไปในพริบตา
<laughs> เรียบร้อย สบายใจเสียเงินแล้วสบายใจ
จริง
โอ้ชั้นนี้ โอ้ย ทำไมหินที่นี่มันดุจังวะ
<laughs> หินดุเลยเหรอ่ะ
เออ เดินใส่อย่างเดียวเลย งง
<laughs>
ต้องการทางลงค่ะ ต้องการทางลงด่วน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  อ๋อเออ โอ้ยเจ็บ โอ้แป๊บนึง ขอเวลานอก ขอเวลานอก ทำเอาทำเอาแป๊บนึง มัมมัมข้าวก่อน มัมมัมข้าวก่อน อ๋อ
เสียงก็ท้อแทนแล้วอ่ะ
อ๋อ อ่าเออ อ๋อ มันมีทางลงแล้วนี่นะ ลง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  เอ้ามอนอะไรเนี่ย นึกว่าจะเก่ง ตีทีเดียวตุยเลยเหรอ โอ้ เจ็บจุง โอ้ โอ้ ไม่มีอะไรละ เอางั้นไปละ ไปละ ไปละ ไม่กวนละจ้า มากูดบอยเลยตอนนี้
มันคุณบอย แจ๊บ
หันมาอีกทีนึงเลือดแบบจะแดงแล้วอะ
เราก็เพลินเกินนะดิ
เพลินเกิน ว้ายหินที่นี่นี่มันดุจริงๆโว้ย เดินใส่อีกแล้ว โอ้ อ่ะ น้องเป็นใคร อุ้ย อะไรอะ สควิดอิง ได้สควิดอิงเฉย โอ้ เอาแก มอนมาแก สมอนมอนมาเฉยเลยค่ะ ออกไป ไม่เล่นด้วย ไม่เล่นด้วย ว้าย ว้าย เออ เคาะหินจะหมดเมืองแล้วนะจ๊ะ ไม่ทราบว่าทางลงอยู่ไหนเอ่ย ไม่งอละ ไปแอดเวนเจอร์กิลดีกว่า
เขต จังหวัดเราเขาลงบอกชั่วโมงที่แล้วว่าเมื่อสักครู่มีฝนตกเบาๆในเขตเทศบาลเมืองหนองคายปัดภาพมาที่บ้านผมปุ้ม
<laughs>
My God
อุ้ยมันขายที่ Adventure Guild ได้น้องสาว เลิศ เดี๋ยวเขาไปเอาดาบที่อยู่บ้านนี้มาขายให้หมดเลย <laughs> จะขายให้หมดเลย
ฝากในกล่องเขาด้วยถ้ามันมี
<laughs> ผมกลับบ้าน
เขาจะล้มอยู่ตรงนี้ล้มหมอนนอนเสื่อเพราะว่าเขาจะตกปลา
เอาอีกแล้วเลย
ลงบันเดิลมาดิ
<laughs> เราเป็นคนที่สุขภาพดีกันบ้างไหม บางที
กลับบ้านก็ได้
<laughs> เราจะล้มกันแบบไม่สนอะไรเลย
เงินก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่กับบ้านดีกว่า
<laughs> โอ้ ของก็เต็มเกินอะแก
เราต้องสร้างที่บ้านสักหลังนึงมาทำกล่องแล้วปะ
มันหนักเบอร์นั้นละ ตอนนี้
ใช่
ตีหนึ่งก็ไม้วัน
พี่ผมได้อันนี้มา กับอันนี้
โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ อู
ในบันเดิล้
ของดีนะเนี่ย ของดี ของดี เงียบ
เอยเอยเอยลืมดูเวลา
<laughs> เดี๋ยวจะล้มหมอนนอนเสื่อกันหมด อุ้ย อุ้ย เราไปตรงนี้ได้แล้วเหรอ
เอ๊
โอ้ เย้ ซ่อมสะพาน อุ๊ย น้องสาวขาย Ancient Seed อย่างนั้นเหรอ
ใช่เขาทำอะไรลงไปวะ
เรามีแล้วเหรอ
ทำอะไรลงไปวะ จังหวะกดขายไปแล้วมันกดอันอื่นต่อแล้วมันกดต่อไม่ได้เออ
มันเพลินเหรอ
มัน feel แบบทำอะไรลงไปวะ
No อู้วันนี้มีโชคเล็กน้อยนะจ๊ะ อุ๊ย ลืมให้น้องแจ๊ดลืมให้ โถเอ้ย น้องแจ๊ดของพี่
จริง โรบินอยู่ไหน <laughs>
อยู่เนาะบ้านน้องหรือเปล่า มันไม่ได้อยู่บ้านน้องเหรอ เฮ้
ฝากเดินเข้ามาดูได้ไหม
เอ๊ะไม่เห็นเลย
แล้วโรบินอยู่ไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ มันเข้าบ้านยูหญิงหรือเปล่าเขากดผิดเหรอ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ยูหญิงก็ไม่มี
หายไปไหนอ่ะ
โรบินอยู่ไหนวะ เอ๊ะแล้วเงินผมอะ
<laughs> ไม่นะ
แล้วเงินหมื่นผมอะ
หายแบบหายโบแบะ
ไฮเบอร์แบเลย
ช่วงนี้ของงดการเป็นนักตกปลาสักครู่
ได้เลยได้เลย เขาไปตกเอา bundle เฉยๆนี่แหละ
<coughs> อ๋อ โอเคครับ มี summer seed เดี๋ยวค่อยปลูกแล้วกัน โอ้โห ตอนนี้แปลงเต็มแบบแน่นขนาด น้องสาวทำอันนั้นได้ไหม บ้านพึ่งให้หน่อยได้ไหม ทำเพิ่ม
มันต้องมีเมเปิลอ่ะยางเมเปิลอ่ะแต่ว่าเมเปิลเราหมดแล้วไง
หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะมันมีอยู่ใน
หมดแล้วเพราะว่าเอาไป กล่องนั้นใช่ไหมเขาเอาอ๋อหยิบไปแล้ว
กระบุงเขาอะ อ้าวเหรอ
เหลืออันนึงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
เมเปิลเออเหลืออันหนึ่ง
เดี๋ยวลืมบ้านเรามีน้ำมันไหม truffle oil
มีเครื่องแล้วแต่ยังไม่ <laughs> น้องยังไม่ขุดทัฟเฟิลมาให้เรา เขาเตรียมเครื่องเตรียมอะไรมาละ แต่ว่าน้องยังไม่ทำที่ขุดให้เรา น้องยังใช้แรงงานเด็กไม่ได้ iron bar coal แล้วก็ไม้ iron bar ไม่มียังไงล่ะ โอ้โห เผาเลยจ้ะ โอ้แล้วก็ไม้ เด็กๆลูบหัวยางเนาะ แหมมีพื้นที่แล้วเด็กๆก็เดินทั่วเดินไปเรื่อยเลย
จริง
พี่ลูบหัวได้ไม่หมดแล้วเนี่ยสวัสดีจ้าเด็กๆโตไวๆนะเด็กโตไวๆโตไวๆอู้หมูกินเยอะสุดๆ
ปาวอลลี่ กะหล่ำม่วงเราซื้อได้ฤดูไหนอ่ะ
ฤดูนี้แหละเขากำลังปลูกอยู่
โอ้เขาต้องการลงบันเดิลฮะ
โอเคครับ อ่ะ อ๋อ ทั้งหมดนี่คือผลผลิตน้องเลยเนี่ยโอ้โห อ่ะกดผิด รวยมากรวยมากโอ้โหเด็กๆพี่ไม่ได้เข้ามาเก็บไข่หนูนานแค่ไหนเนี่ยทำไม <laughs> มันดองเยอะขนาดนี้
คุณเลี้ยงน้องไม่ดีเหรอ
ผมเปล่านะผมแค่ไปหาทรัพยากร
<laughs>
โอ้เครื่องทำชีส แป๊บหนึ่ง ต้องย้ายเลย ว้าว พอไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนไม่ค่อยชินกับไม่ค่อยสนิทกับร่างกายตัวเองเท่าไหร่เลยกดผิดผิดถูกถูกอยู่นั่นนะ
อืม อ๋อ
งง เล่นเข้ามาปีที่2แล้วยังกดไม่แม่นอยู่
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันต้องชินในสักวันแหละ
วันนี้ขอเป็นวันที่ผมได้ไปหาโรบิน
บ้านผมอยู่ไหนโรบิน Why you
โรบินไม่ยอมมาโรบินงงมาก หนูขออนุญาตงงโรบิน
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวกลับมานะแต่ว่า ไซโลมันใช้อะไรบ้างวะ เอาหินเอาโคลนไปเผื่อ
เอามาเปิดโอเวอร์บ็อกนะ
ได้ครับ
ลืมบอก
โครนเครอยู่ไหนเครแล้วก็หินสักหน่อย จะเอาไปทำไม่ใช่ไซโลเป็นมิว โอ้ยน้องโอ้น้องหิวน้องหิวเอ้ย โอ้ยน่ารักจังเลยให้กิ่งไม้ แต่ละคน
<chuckles>
เขาไปดูมานะใครที่เลี้ยงแมวอ่ะได้อะไรนะได้ปลาบ้างละส่วนมากจะเป็นปลาปลาปิ้งอะไรเงี้ย เลี้ยงหมาได้อะไร
เขาก็ได้ กิ่งไม้กระดูก
<laughs> กิ่งไม้ไม้
กระดูก
กระดูกเออโอ้โห
ตอนเขาเลี้ยงแมวเจอเขาก็ได้ปลานะ
ใช่ไหม
เชียบ ขายแบบรวยๆเลย
<laughs> ตัดภาพมาที่อันนี้โอ้ เอ้ยโอ้โห ผ้าเอามาไม่พอไอ้บ้าเอ้ย โรบินมันยังอยู่นี่อยู่เลยน้องสาว โรบินไม่ได้ไปทำงานหรอ ที่จริงเธอไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ก็
โรบิน
ชีวิตมันเศร้าขนาดโรบินยังไม่มาทำงานให้ กูเสียเงินหมื่นฟรีโรบินเป็นมิจฉาชีพ
<laughs> No เกิดอะไรขึ้นกับโรบิน เกิดอะไรขึ้นกับเซิร์ฟเรา3 วันดี4 วันไข้อีกแล้ว ฉันอยากได้ squid ไม่ใช่ monster squid kid มันกำลังบุกรุกไปปราบมัน 2 อันได้
ตกยากมาก
ไม่ใช่มัน
ตกยากมาก
ฮะ
ฮะ เสียงสิ้นหวังอีกแล้ว
หมายถึงไอ้ตัวไหน <laughs> หมายถึง
monster squid เนี่ย
อ๋อ มัน
เขารู้สึกว่ามันตกยากอะ
ไปหาที่ไหนก่อน
นั่นน่ะสิ มัน
รับมาก่อนอันนี้คือไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจแต่รับมาก่อน
ไปเปิดโอโบบ็อกแล้วได้หมวกปริศนามาเอาปะ
อุ๊ย หน้าตาเป็นยังไงนะ
ดูอิงอยู่ไหนวะ
ยิงอยู่กับน้องๆสัตว์ มาเก็บชีส ชีส
หน้าตาเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
เอ๊ะสีดำๆเนี่ยเหรอเอาไม่ใช่อุ๊ยน่ารักจัง ใส่แล้วรู้สึกเหมือนเป็นวิลลี่วองกา
ใช่ไหม
วิลลี่วองกาวิลลี่วองกา ไหนยังไม่รูปหัวคนไหนไหม เอาผลผลิตน้องๆไปขายดีกว่าช่วงนี้ร้อนเงิน ขอโทษนะแต่พี่ร้อนตังอะ เดี๋ยวพี่มาเด้อ อะ เด็กๆพยายามจะหลับแล้วโอเค อุ๊ย อุ๊ยมันเข้ากับเขาอยู่นะเนี่ย น่ารักจัง น้องสาวดูเขาสิ
ไม่เอาเรื่องมันเข้าอยู่นะวิลลี่วองก้าเป็นเวอร์ชันผู้หญิง
<laughs> วิลลี่วองกาวิลลี่วองกา ดีใจที่น่ารักขนาดนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าฐานไปไหนฐานมันอยู่กับเขา เพราะว่าเขาต้องเก็บไว้กับตัว
เดี๋ยวเขาไปจุดจิ๊บสมาพันธ์เปิดถึงกี่โมงคะ
ขอ สมาพันธ์ไหนฮะอเวนเจอร์กิลเหรอ
ใช่
5 ทุ่มฮะ น้องสาวไปขายอันนั้นเหรอ
ขายดาบ
<laughs> ของแท้ <laughs>
ได้มาสี่ได้มาพันกว่าก็โอเค
โอ้พันกว่าเลยเหรอโหกี่อันเนี่ย
ก็เยอะอยู่นะ
ขายเล่เลยทีเดียว
จริง
แค่เรามีของในตู้เย็นนี้เราก็สามารถทำอาหารได้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ดีจัง 'Cause I'm too spicy for your heart da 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 da. Too spicy. ขอเข้านอนก่อนนะ
ครับผม เดี๋ยวเผาปลาเซตนี้เสร็จผมจะไปนอนด้วย
โอเค ไม่นะหมดขึ้นกล้วย กินกล้วยยังไม่หมด
กินให้หมด นี่แหละเวลานี้แหละกินให้หมด
No ปิดไมค์แป๊บนะ
2,000 years later.
เฮ้ย รวยเกิน
รวยมากคืนทุน ละ
My God คืนทุนจริง